คุณผู้ชมคะและที่เห็นอยู่ด้านหน้าดิฉันนี้นะคะก็คือเครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงนะคะซึ่งแต่ละชิ้นแต่ละประเภทนี้นะคะก็มีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันค่ะและในปัจจุบันนั้นแทบจะหาไม่ได้แล้วนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับนายกสมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยนะคะนั่นก็คือคุณพฤกติพลประชุมผลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องถามคุณพฤกษ์นิดนึงนะคะว่า
ครับ
ได้เล่นได้เครื่องเล่นเหล่านี้มายังไงคะ
อ๋อจริง
เพราะว่า
ๆครับ
อยู่ในยุคสมัยที่แบบว่าสมัยไหนกันบ้างคะเนี่ยมีอายุเท่าไหร่
อ๋อ จริง ๆ ทั้งหมดเนี่ยนะ อยู่ในยุครัชกาลที่ ห้า นะครับ
ค่ะเครื่องเล่นกระบอกเสียงเนี่ยคือเป็นเป็นยุคแรกๆเลยก่อนที่จะพัฒนามาเป็นพวกซีดีเป็นแผ่นเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าจะให้เล่าถึงพัฒนาการนะคะ
ครับ นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยยุคแรกเลยนะ ก็คือเป็นกระบอกเสียงนะอย่างเช่น
ค่ะ
กระบอกที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
นี่เป็นยุคแรกเลยเหรอคะ
ครับผมผลิตโดยมิสเตอร์โทมัส เอวา เอดิสัน นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย เอ่อ สามารถที่จะเล่นแล้วก็อัดใหม่ได้
อืม
นะครับ ผลิตเมื่อปีพศ อ่า คศนะฮะ หนึ่งแปดแปดแปด
ค่ะ โอ้โห
นะครับ ณ ปัจจุบันกระบอกนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเก่าแก่มากนะครับ
ค่ะอย่างกระบอกนี้จริงๆแล้วก็มีวิธีการจับด้วยใช่ไหมคะอย่างถ้าเกิดจับนี่คือจะสังเกตดูเมื่อกี้คุณพฤกษ์จับอย่างนี้
ใช่ครับผม ใช่ ถูกต้องนะ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าอะไรคะถ้า
เพราะว่าเราต้องการป้องกันการเป็นรานะ เพราะว่าราเนี่ยอาจจะมาเกาะอยู่ด้านขอบ
อืม
เพราะว่ามือเราสกปรก
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นวิธีการจับที่ถูกต้องด้วย
อันนี้ก็มือสะอาดด้วยนะวันนี้
ได้ครับผม
<laughs> ค่ะแล้วคือ วิธีการเล่นใส่กับตัวนี้ยังไงคะ
ครับ อ่าหลังจากที่เรา อ่า ใส่กระบอกนะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะอันอันนี้เป็น
ครับ อันนี้เป็นกระบอกดำเราเรียกว่า black cylinder นะฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็น wax เหมือนกันทำด้วย wax ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็จับด้วยลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สอดเข้าไปครับผมนะฮะ
ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ
แล้วก็ อ่า เรียกเข้าไปนะฮะ กระบอกนี้เป็นกระบอกที่พิเศษมากเลยนะครับ ผมจะเรียนนิดนึงว่าเป็นกระบอกเพลงสยามิสพาโทนะฮะเป็นเพลงซึ่ง
ค่ะ อืม
อ่า ชาวเยอรมันประพันธ์ให้สมเด็จพ่อเราห้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ อ่า อ่า มิสเตอร์เอดิสันเนี่ยนะครับ ก็นำทีมนักดนตรีเนี่ยประพันธ์เพลงนี้เนี่ย อัดลงในกระบอกเสียงชนิดนี้
ค่ะ
นะครับ กระบอกนี้มีอายุประมาณ เก้าสิบสาม ปีแล้ว
เก้าสิบสามปี
นะครับแล้วก็มีกระบอกเดียวในประเทศไทยด้วย
ค่ะมาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะอย่างตัวนี้นี่เป็น
ครับ
แผ่นเสียงปาเต๊ะ
ใช่ครับผม เป็นแผ่นเสียงปาเต๊ะนะฮะ
ค่ะ
แต่ก่อนถึงตัวนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนนิดนึงนะว่าแผ่นเสียงที่เข้ามาในรัชกาลที่ห้าจริงๆแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตราแรกเลยคือตรา Angel Trademark นะฮะก็คือเป็นเทวดามีปีกตัวเล็กๆนะฮะ
อ๋อแบบนี้ เนี่ยค่ะ
นั่งบน อ่า แผ่นเสียง
อืม
นะครับ ตัวนี้เข้ามาในปีพ-เอ่อ คศหนึ่งเก้าศูนย์สี่
ค่ะ
นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ แล้วก็ในยุคแรกเนี่ยเขาจะทำหน้าตราสองด้านไม่ได้ ด้านหลังเขาเลยต้องเป็นปั๊มเป็นรูป
อ๋อนี่เป็นรูป
นะครับ แล้วก็ส่งไปทำที่ฮันโอเวอร์เยอรมัน
ค่ะ
นะครับ อันนี้นี่เป็นแผ่นที่หายากที่สุดเลยนะฮะ ในสยาม
ค่ะ อืม
แต่ว่าพอผ่านจากยุคนี้ไปมาเข้าเป็นปาเต๊ะนะก็รัชกาลที่ห้าเหมือนกันนะฮะอันนี้ต้องใช้เข็มเพชรเล่น
ตัวนี้ เข็มเพชรก็เนี่ยเหรอคะ
ครับใช่ครับเป็นเป็น
จิ๋วนิดเดียวเองนะคะ <chuckles>
ใช่นะแล้วก็ปลายเพชรเนี่ยต้องเป็นมนด้วยนะเพราะว่า
อืม
ถ้าดูสังเกตร่องดีๆเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนกับสารเสื่อ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคล้ายๆกับเสื่อที่มันขึ้นลงเป็นรอยสารเพราะฉะนั้นเพชรเนี่ยก็จะวิ่งตามนี้
เป็นคลื่นๆค่ะ อืมค่ะ
นะครับ แล้วที่สำคัญคือหน้าตราเนี่ยนะฮะก็ใช้น้ำกรดกัดแล้วก็ปาดสี
ค่ะ
นะเป็นยุคดั้งเดิมนะ
วิธีการเล่นยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะต้องเล่นจากด้านในออกด้านนอกนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตนิดนึงนะครับ
ค่ะ โอเค นี่เป็นเพลงอะไรอะคะ
อ่าเป็นเพลงแหล่นะฮะแหล่มโนราครับ
อ๋อ
ตัวที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ทราบนิดนึงตุ๊กตาตัวนี้มีประวัติที่น่าสนใจคือเป็นตุ๊กตาชื่อสยามสูนะฝรั่งเรียกสยามซู
ทำ ค่ะทำไมจึงเป็นอย่างงี้
นะ คือคือตอนที่เสด็จพ่อรห้าเนี่ยนะในช่วงนั้นมีฝรั่งเข้ามาในสยามเพื่อเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ได้มาเห็นตุ๊กตานางรำอ่าไม่ใช่ไปเห็นนางรำเลย
อืม ค่ะ
นะแล้วก็จำภาพนางรำเนี่ยกลับไปประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาขึ้นมานะครับแล้วที่สำคัญคือตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยประดิษฐ์เป็นตัวแรกของโลกเพื่อใช้สำหรับเล่นบนจานเสียง
อืม อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันจะหมุนไปบนหน้าแผ่นเสียงได้
ค่ะ นี่ก็คือเป็นยุคแรกๆก่อนที่จะพัฒนามาเป็น เอ่อ ซีดี
เป็นเทประบบเส้นเทป
ค่ะ
นะคือเอาฉาบผงแม่เหล็กบนเส้นเทปแล้วก็มาเป็นระบบดิจิตอล
ค่ะ
นะใช้ลำแสงในการเปลี่ยนค่าในหลุมรหัสนะแล้วก็เป็นมินิดิสครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายหรือว่าเป็นคำบรรยายย่อยๆนะคะ ที่คุณพฤกษ์ได้พูดถึงเครื่องเล่นกระบอกเสียงเหล่านี้ให้เราได้ฟังกันแต่จริงๆแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ
ครับ
และอยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเองว่า อุ๊ย ในสมัยก่อนเนี่ยเขามีเครื่องเล่นกระบอกเสียงเป็นยังไง แล้วก็คุณภาพของเสียงเมื่อฟังแล้วจะแบบได้อารมณ์ขนาดไหนนะคะสามารถมากันได้ที่นี่ค่ะ
อ่าครับ ครับ
ที่บ้านพิพิธภัณฑ์นะคะ ของคุณอเนกนาวิกมูลค่ะ
ครับ
อยู่แถวพุทธมณฑลสายสองนะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณพฤกษ์จะบรรยายแล้วก็อธิบายให้ฟัง
ครับอันนี้ผมเสริมนิดนึงนะฮะว่าการบรรยายในเดือนมกราเนี่ยนะถือเป็นอีกครั้งหนึ่งในรอบหนึ่งร้อยแปดปี
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับนับจากรัชกาลที่ห้านะครับเพราะว่าเราไม่เคยบรรยายเต็มรูปแบบอย่างนี้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ในสมัยนั้นก็จะมีเด็กๆมาล้อมกันฟังด้วยความตื่นตาตื่นใจนะฮะ
ค่ะ
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหนึ่งร้อยแปดปีที่แล้วมาเป็นครั้งนี้
ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพฤกษ์มากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ